สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูแต้วนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเล่มเดิมนะคะ บุคคลและสถานที่ค่ะเด็กๆอย่าลืมเก็บแบบฝึกหัดไว้นะคะไว้เวลาเปิดเทอมเนี่ยเด็กๆจะเอามาส่งครูแต้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะเด็กๆคะเราจะมาเรียนต่อกับเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูแต้วก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดโรงพยาบาลโรงเรียนสถานีตำรวจใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เราจะมาออกเสียงพูดภาษาไทยกันนะคะ เกี่ยวกับยานพาหนะกับสถานที่อีกครั้งนะคะ ยานพาหนะกับสถานที่ ยานพาหนะคืออะไรคะเด็กๆยานพาหนะคืออะไรก็แล้วแต่ที่ขับเคลื่อนได้ไปสถานที่ต่างๆ เราเรียกว่ายานพาหนะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะหรือแม้กระทั่งรถโรงพยาบาลรถตำรวจแล้วก็รถโรงเรียนนะคะ เหล่านี้เราเรียกว่ายานพาหนะค่ะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยฝึกนับตัวเลขค่ะ แล้วก็ลากเส้นตามรอยปะไปหาจุดนะคะ ผ่านจุดที่กำหนดค่ะเด็กๆคะมาดูอันแรกเขาบอกว่ารถพยาบาล เด็กๆเคยเห็นไหมคะรถพยาบาลรถพยาบาลนะคะ วิธีการสังเกตจะได้ยินเสียงวิวอวิวอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารถพยาบาลค่ะ ต่อไปรถตำรวจนะคะ ถ้ารถตำรวจไปไหนเด็กๆก็รู้ได้เลยนะคะว่าเขาจะไปจับใครคะโจรนะคะรถตำรวจนะคะ ต่อไปค่ะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆต้องนั่งรถอะไรคะรถบัสหรือรถโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆมาดูฝั่งนี้ค่ะเขาให้บอกให้เด็กบอกว่าสถานที่เหล่านี้คืออะไร อันแรกในแบบฝึกหัดของเด็กคือ โรงพยาบาลค่ะพูดตามครูเต้านะคะ โรงพยาบาลค่ะ อันที่สองนะคะ สถานีตำรวจค่ะ อันที่สามค่ะ โรงเรียน ทีนี้นะคะเราจะลากเส้นผ่านจุด วิธีการลากเส้นผ่านจุดนะคะครูเต้าก็จะไปโรงพยาบาลคืออันนี้นะคะ เด็กๆก็ลากเลยค่ะเขามีเส้นปะให้เด็กมาช่วยครูเต้านับก่อนนะคะ1 2 3 4 5 ซึ่งเด็กเคยฝึกนับกับครูพาไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ครูเต้าจะลากจากเลขที่1ไปหาเลข2ลากตามรอยปะที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเด็กต้องลากผ่านจุดนะคะ ห้ามลากทับตัวเลขนะคะ ต่อไปค่ะอันดับที่2เราจะนับเลข2ไปหาเลข3ค่ะครูเต้าก็ลากไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะครูเต้าจะนับจากเลข3มาหาเลข4ค่ะ ผ่านจุดนะคะเด็กๆต่อไปจากเลข4มาเลข5ค่ะ ผ่านจุดห้ามทับตัวเลขนะคะ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อไปอันที่2ค่ะ รถตำรวจนะคะ เมื่อจับโจรแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เด็กนับตัวเลขค่ะ เลข1ค่ะ เลข2ค่ะ เลข3ค่ะ เลข4เลข5และก็เลข6ค่ะ เด็กๆก็ลากตามรอยปะเพื่อเราจะไปสถานีอะไรคะ สถานีตำรวจนะคะเราก็ลากจากเลข1มาเลข2ผ่านจุดตามรอยปะค่ะ แล้วก็เลข2มาเลข3ค่ะ แเลข 3 ผ่านจุดมาเลข 4 นะคะ ต่อไปเลข 4 มาเลขอะไรคะเด็กๆเลข 5 ค่ะ ต่อไปเลข 5 ไปเลขอะไรคะเลข 6 ค่ะ แล้วเด็กก็ลากไปที่สถานีตำรวจค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ เด็กๆครูแต้วบอกไปแล้วรถสีเหลืองๆในสมุดของเด็กคือรถอะไรคะใช่ค่ะรถโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็มานับตามครูแต้วเลยนะคะ เลข 1 ค่ะ เลข 2 ค่ะ เลข 3 ค่ะ เลข 4 ค่ะ เลข 5 เลข 6 เลข 7 ทีนี้เราจะมาเรียงมาลากเส้นตามผ่านจุดนะคะ เด็กๆก็ลากตามเส้นปะเลย 1 มา 2 2 ไปอะไรนะ 2 มา 3 3 มาอะไรคะ มา 4 ผ่านจุดนะคะเด็กๆอย่าลัดตัวเลขนะคะ 4 มา 5 5 มา 6 แบบนี้นะคะ 6 มาเลยคะ 7 แล้วก็ไปที่โรงเรียนค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 กันนะคะ เด็กๆ คะ หน้าที่ 19 วันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยฝึกการระบายสีค่ะเด็กๆ เราก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นครูเต้าจะมาบอกก่อนว่าอันนี้คือสวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวให้ครูจุ๊บขึ้นรูปให้นะคะ เด็กๆ คะ เขาบอกว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส พวกเราควรไปออกกำลังกายสวนสาธารณะ ครอบครัวนี้นะคะเขาก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายใช่ไหมคะ อันดับแรกคุณพ่อเขาก็นั่งพักผ่อนนะคะ ที่สวนสาธารณะนะคะ แล้วก็คุณแม่กับลูกผู้ชายเขาทำไมคะ วิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครูเต้าบอกแล้วสวนสาธารณะนะคะ นอกจากจะมีไว้พักผ่อนนะคะ บรรยากาศก็ดีด้วย แล้วก็เด็กๆก็จะได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ เด็กๆต้องระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวครูเต้าจะเอาภาพนะคะ อันนี้นะคะครูเต้าก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายหน้านะคะ เด็กๆระบายแค่เสื้อผ้านะคะรองเท้าเสื้อของคุณพ่อคุณแม่ผมนะคะ ผมสีอะไรคะเด็กสีดำค่ะ วันนี้นะคะหน้าที่ 19 เด็กๆระบายแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 20 ค่ะเด็กๆคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยเรียนรู้จักสถานที่ค่ะเด็กๆคะอันดับแรกเมื่อวานเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่าวัดมีลักษณะแบบไหน แล้วก็โบสถ์นะคะ แล้วก็มัสยิดนะคะ เด็กๆคะวัดนะคะ เดี๋ยวคุณเต้าจะเอารูปขึ้นให้นะคะ วัดเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธนะคะ เราจะนับถือแล้วก็เข้าไปทำบุญตักบาตรนะคะ เด็กๆเด็กๆคะวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีพระอยู่นะคะเดี๋ยวคุณเต้าจะขึ้นรูปให้ด้านนี้นะคะ ทีนี้มาดูรูปที่ 2 ค่ะ โบสถ์เด็กๆรู้จักโบสถ์ไหมคะ โบสถ์คือศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์ก็จะมีบาทหลวงนะคะ เดี๋ยวคุณต้าจะขึ้นรูปไว้ให้ด้านนี้นะคะ เด็กๆจะดูนะคะว่าศาสนาจะมี 3 ศาสนาค่ะในประเทศไทยที่เราจะเห็นชัดเจนก็คือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์แล้วก็อิสลามนะคะ อันนี้นะคะจะมีหลวงพ่อหรือเราเรียกว่าบาทหลวงเนี่ยอยู่ในโบสถ์สำหรับคนที่นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ต่อไปนะคะอันที่3นะคะคือศาสนาอิสลามนะคะหรือที่เราเรียกว่ามัสยิดนะคะอันนี้นะคะเป็นศาสนาของอิสลามค่ะคนที่นับถือศาสนา อิสลามก็จะเข้าไปที่มัสยิดนะคะทีนี้เด็กๆมาดูค่ะแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เด็กทำอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าให้เด็กระบายสีที่โจทย์กำหนดค่ะโดยภาพแรกนะคะอะไรคะเด็กวัดใช่ไหมคะเดี๋ยวให้คุณจุ๊บขึ้นภาพด้านนี้เลยนะคะเขากำหนดว่าวัดให้เด็กระบายสีเหลืองค่ะแบบนี้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆก็ระบายสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะวัดต้องระบายสีเหลืองนะคะเพราะว่าโจทย์กำหนดเป็นสีเหลืองค่ะต่อไปอันที่2ค่ะโบสถ์ที่ครูแต้วบอกแล้วใช่ไหมคะว่าศาสนาคริสต์จะนับอยู่ในโบสถ์นะคะจะมีบาทหลวงนะคะอยู่ในโบสถ์นะคะเราจะใช้สีแดงค่ะแบบนี้เลยนะคะระบายสีแดงค่ะสีอื่นไม่ต้องระบายนะคะส่วนอันที่3ค่ะเด็กๆมาดูนะคะ ศาสนาอิสลามนะคะเราจะใช้สีเขียวในการระบายมัสยิดค่ะแบบนี้นะคะเด็กๆก็ดูตามที่โจทย์กำหนดนะคะต่อไปข้างล่างยังไม่เสร็จค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะค่ะอันแรกนะคะเด็กๆมาอ่านตามครูแต้วก่อนนะคะอ่านว่าวัดค่ะอันที่2ค่ะโบสถ์ค่ะอันที่3ค่ะมัสยิดค่ะมาดูตัวแรกเลยนะคะ วอแหวนวิธีการเขียนวอแหวนครูแต้วเคยบอกเด็กๆไปแล้วเด็กๆต้องลากจากหัวกลมๆนะคะลากขึ้นไปแล้วก็โค้งแบบนี้ตามรอยปะนะคะต่อไปอันที่2ค่ะนะคะโบสถ์นะคะตามรอยปะก็คือบอใบไม้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำหัวกลมๆลากลงมาแบบนี้ค่ะขีดเล็กน้อยนะคะไม่ต้องกว้างมากแล้วก็ขึ้นไปอันนี้เราอ่านว่าโบสถ์ค่ะต่อไปอันที่3ค่ะมัสยิดใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำหัวกลมๆลากลงมาม้วนไปข้างหน้าค่ะลากลงมาแล้วก็ขึ้นไปอันนี้ตามรอยปะนะคะของหน้าที่20ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะหน้าที่21ค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูแต้วมีเกมให้เด็กเล่นค่ะให้เด็กมาช่วยสังเกตกับครูแต้วหน่อยนะคะระหว่างภาพในชุมชนหน้าที่21เนี่ยเด็กๆเดี๋ยวครูแต้วให้ครูจุ๊บขึ้นภาพที่1ด้านนี้นะคะแล้วภาพที่2ด้านนี้ค่ะเด็กๆคะดูภาพที่1นะคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยสังเกตภาพที่1เป็นหลักเลยนะคะเด็กๆให้เด็กดูว่าภาพไหนที่แตกต่างจากภาพที่2คะอันนี้เขาก็จำลองเหตุการณ์ในชุมชนนะคะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ยกำลังเอาขยะไปทิ้งนะคะภาพนี้เลยค่ะเด็กๆคะมาดูภาพแรกเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่ามีอะไรที่แตกต่างจากภาพที่2คะภาพที่1ครูแต้วเห็นนกค่ะแต่ภาพที่2มีนกใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดตรงภาพที่2ค่ะเพราะว่าแตกต่างตรงอะไรคะตรงนกนะคะต่อไปค่ะมาดูนะมาช่วยครูแต้วดูนะคะว่าครูแต้วเห็นอะไรเอ่ยเด็กๆเห็นภาพ ที่1ไหมคะ เสื้อของเด็กผู้ชายคนนี้ไม่มีลายค่ะ แต่ภาพที่2เด็กๆไปดูค่ะ ขีดเลยนะคะ มีลายหมีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่3มาดูภาพแรกเลยนะคะ ข้อที่3นะ ดูภาพที่1เด็กๆเห็นต้นไม้ไหมคะ มาดูภาพที่2มีต้นไม้แต่ภาพแรกไม่มีใช่ไหมคะ ขีดต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนต่อไปค่ะเด็กๆ ภาพที่1เด็กๆสังเกตไหมว่าครูแต้วเห็นอะไร เด็กๆช่วยดูค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วค่ะ เก้าอี้สีฟ้าใช่ไหมคะ อันที่1ไม่มีค่ะ แต่อันที่2มีเด็กๆก็ขีดเก้าอี้สีฟ้าค่ะ วันนี้นะคะครูแต้วฝากแบบฝึกหัดนะคะ4หน้านะคะเด็กๆเด็กๆต้องทำตามดูคลิปนะคะ เพราะว่าครูแต้วละเอียดมากเลยนะคะ ให้เด็กดูคลิปจะได้ทำถูกต้องนะคะ วันนี้ครูแต้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ